สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสู่ชนครับผมช่องต้นวิมลชัยและเพื่อน Official ครับ มาหอดแล้วครับพี่น้องครับ อำเภอเลิงนกทา นะครับ แต่ว่าบ่ได้หอดหมองที่แสดงได้พี่น้อง นะครับ มาหาไอ้ไส้ครับ โอ้ยไอ้เขมกมลชัย นะครับ มาแวะเบิงสำนักงานรถแห่เจริญศิลป์เรา นะครับนี่มาหอดแล้วพี่น้อง นี่ สำนักงานเราอยู่นี่ครับ นะครับ ก่อนสิหอดเลิงนกทา นะครับสามกิโล นะครับ นี่หอดเลยพี่น้องเขาก็สิมาเห็นครั้งแรกนี่แหละพี่น้องครับ สำนักงาน รถแห่เจริญศิลป์ รถแห่เราบ่ทันได้เลี้ยวแล้วพี่น้อง รถแห่เราบ่ทันเลี้ยว นะครับ น้องแก้มมาหอดก่อนแล้ว น้องแก้มอาจารย์บาท มาหอดก่อนแล้ว เออมาหอดก่อนกันเว้ย
ไปใต้เอามองมันสถานที่บ่ลงต่ำ
ไปยัง บ่ลง
ไอ้เจ้าไปฮอดงานไป
บ่แล้วหอก็มาหอดนี่แวะมานี่รถ
โอ้ยอย่าไป
สวัสดีครับ
อันเจ้าไปพุ่นเจ้าสุดยอดเลย
อยู่นี่บ่
เป็นเดินกว้างๆ
ข้างปั๊มน้ำมันบ่
ผมมีอย่างเลย
อันนั้น มันแคบบ่หมองลงจังได
บ่แคบหลายบ่มีหม้อง
แต่บ่มีหม่องอยู่มีก็
แม้กระทั่งจอดรถ
อะ หางเคียงสิอยู่จั่งใดสิพากันอยู่จั่งใดล่ะ สวัสดีครับผม โอ้หม่องอยู่หม่องเซา อาจารย์บาสลงคลิปแล้วบ่
ผมบ่บ่ได้ถ่ายเลย
เอาคือบ่ได้
บ่ไหว
โอ้ย
มันทันได้ปรับตัวได้ไหม
เนี่ย
บอกบอกบ่ถูกต้อง
ง่วงอันนี้รับบ่
ต้องนอนก่อนล่ะ
หอกก็มาฮอดคือกันบ่เนาะโอ้
เกิดหยังขึ้นก็ช่างต้องนอนก่อน
เกิดหยังขึ้นก็ซ้ำต้องนอนก่อน
นอนพักผ่อน
ปาดโธ่ เบ้าฟูขึ้นหน้าเขาปุยลุยเถอะวะ ปาดโธ่หอกระเตือน ลูกพี่เขามาไป
ยังครับ
ไอ้เขียนท่านเขามาโยพี่น้องครับ มีจักห้องหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่อันห้อง ห้องอัดทางนี้บ่
แม่นครับ
ตัวนี้ห้องอัดบ่
มันหลอก
มีสี่ห้อง ห้องนอนนะครับเฮ็ดให้อาจารย์นักดนตรี แล้วก็ทีมงานศิลปินรถแห่
หลอก
เราเราเราท่านได้มานะครับ
แม่นครับบ่
แต่ให้เขามาก่อน อาณาจักรนะครับกำลังสิเริ่มเป็นอาณาจักรนะพี่น้องครับ อาณาจักรรถแห่เจริญศิลป์ไอ้เขมกมลชัยพี่ใหญ่เฮานะครับโอ้เรามาเสาอยู่เมืองนี้นะพี่น้องครับนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยล้างรถพอดีแต่ผมก็ฉีเติมน้ำขึ้นพอดีแหละครับเบิกพี่น้องครับพื้นที่กว้างกว้างครับนะครับอันตรงที่ผ่านมาตรงนี้อันอำมองเป็นอำเภอวะครับนี่เป็นอำเภอวะครับที่ผ่านมานี่เป็นอหย่างเป็น
อันนี้เรื่องเก่า
เป็นเรื่องเก่าอ๋อที่ผ่านมาเป็นพระพุทธรูปใหญ่ๆไหม
อันอันเรื่องเก่าครับ
เรื่องเก่าโอ้เรื่องไงแลนเรื่องไมแลนด์อีกสามกิโล
ครับของไอ้รูปนกกระไทไง
อ๋อครับครับอันนั้นเรื่องใหม่อันนี้เรื่องเก่าเนาะแลนผ่านเรื่องเก่ามาประมาณกิโลหนึ่งครับแล้วก็แวะหมองซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับพี่น้องนะครับสำนักงานเราอยู่นี่แหละนะครับสำนักงานรถแห่เจริญศิลป์ไอเขมกมลชัยนะครับตอนนี้รถโอ้ว่าจะได้มาเห็นรถแห่เราไหมรถแห่เราบ้านแล้วพี่น้องครับรถแห่เราเห็ดบ้านแล้วครับนี่พื้นที่ยังกว้างเลยครับด้านหลังเป็นห้องน้ำนะครับให้พี่น้องได้เบื้องด้านหน้านะครับนี่ครับตรงไปเป็นเรื่องนกท่าครับเรื่องไม่เพิ่นว่านะครับเรื่องนกท่าสามกิโลนะครับแต่ว่ามาด้านนี้เป็นเรื่องเก่าเพิ่นว่าแต่มาอีกประมาณกิโลกิโลหนึ่งนี่แหละนะครับแล้วก็ฮอดหม้องนี้เลยครับพี่น้องครับนี่อยู่ข้างบ้านเรือนไทยหลังนี้ล่ะประตูเขาก็สิเป็นสีรั้วสีหลายๆสีแบบนี้นะครับเออตรงนี้เลยนะครับผู้ใดอยากมาเยี่ยมไอ้เข็มนะครับมาจ้างรถแห่เรานะครับก็แวะมานี่หรือว่าโทรหาอ้ายเพิ่นก็ได้นะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับพี่น้องนะครับอาณาจักรกว้างเลยพี่น้องครับตรงนี้ถือว่ากว้างเลยล่ะนะครับไอ้เข็มเราบ่ทันได้มาครับแต่ว่าสายๆเจอกันน้องปะนะผมสิรับก่อนติ ห้องพักสี่ห้องพักนะครับ มีหม่องแขวนอูนอน
ครับนี่แหละที่สอนเขาเล่าว่า จองไว้ให้
อืม รีสอร์ทเอาทาเว้ย นอนอูนี่ก็จะรับดีแล้ววะ เย็นๆไหม
อ่าเย็นอยู่เลยอ่ะอยู่นี่
โอ้เฮ้ยบันไดก็ไปนอนทั้งพุ่นน้ำ
บ่
<laughs> เรื่องเป็นเวทีบ่ <laughs> โอ้ ดีเว้ยคือได้ได้เซาหม่องดีแท้วะ
โลเคชั่นดีอยู่ครับ
เออ location ดีบนมองมอง กว้างขวางดีไหมพื้นที่หม่องนี้ไหม โอ้ โอ้ว่าสิได้เห็นรถแห่แล้วไหม
เดือนหน้าง่าย
บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วเดือนหน้า
เดือนหน้านะพี่น้อง ตอนนี้คือสิได้ เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์คันว่าเดือนหน้าเด้
เหลือ เดือนหน้า
น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
มัน เครื่องเฮ็ดสีแล้วครับเอาไปขึ้นเอาไปขึ้นเครื่องเครื่องเสียง
อืมอืมอืม
ติดตั้งระบบ
แล้วไปติดตั้งระบบเครื่องเสียง
ครับ
ตอนนี้ระบบโครงเฮ็ดหยังกะ ใกล้สิแล้วแล้ว
แล้วแล้วบ่แล้วอ้ายเหลือเฮ็ดสีนะ
เฮ็ดสีโอเค
ประมาณ
อ่าพี่น้อง ตรงนี้นะครับสำนักงาน รถแห่เจริญศิลป์ ครับ ก็สิ จากน้อยไปหาใหญ่ไปพุ่นละก็สิเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง โอ้อยากเห็นห้องอัดแล้วห้องอันซ้อมดนตรีแล้วเว้ย ไอ้เรามาก่อนพี่น้อง คันผมบ่นอนก่อน นะครับ ตื่นพุ่นละจังว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่ นะครับโอ้ลมเย็นดี ลม มันสถานที่โล่งแล้วมันลมเย็นไหมพี่น้อง โอ้ขอท่าขอท่า นะครับผมก็สิจอดนอนนี่แหละครับ จอดนอนนี่แหละนะครับ ค่ำๆจังสิ ก่อนสิค่ำจังสิเข้าไปหลังเวทีนะครับ จอดนอนนี่พอดีเลย นะครับ โอ้พื้นที่กว้างตั้งหมอลำได้มั้ยตัวนี้ ขอท่าไว้ สำนักงาน สำนักงานรถแห่เจริญศิลป์นะครับผู้ใดต้องการอยากเอารถแห่ นะครับไอ้เข็ม นะครับไป งานงานต่างๆก็ติดต่อเขมกมลชัยได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นรถแห่สาวน้อยเป็นแพง นะครับ
สิกินหยัง
ฮะ
สิกินหยังพ่อถาม
กินมาเลยไหม
รถหอแล้วกินง่ายจ้ะ
เดี๋ยวตันลูกไส้ล่ะน้ำโศกล่ะ ท่านกินไหม เดี๋ยวบุละลูกตื่นบุละตั้งนี่ แม่น ซื้อมาโหลดซื้อหยังมาโหลดซื้อหยังมากินเบิดละ <laughs> สวัสดีครับฮอดใสแล้ว
กำลังกำลังฮอด บักเอกฮอดใจแล้วบักเอก
บักเอกฮอดใสแล้วบุญท่านเห็นมันอยู่ ท่านมาฮอด
ไปจอดนอนอยู่ไสอีก
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มี จันบาทกับแก้มมาฮอดแล้ว
จะพากันกินหยังบ่ไอ้แก้มมันอยู่ไสมันอาบน้ำแล้วบ่
แก้มมันไปอาบน้ำบ่ ไปอาบน้ำไอไปอาบน้ำ
เฮ็ดซื้อข้าวกล้องเอาไปให้เอาเอาหยัง
เอายังก็ได้ไอ้ ขอบคุณหลายๆครับว่าน้ำโชคอะ
โอเค
ถ้าได้กินน้ำโชคนอนอยู่เทิงบ้าน
จักคน
น้ำโชคอะมา
เออ ไอ้กินบ่
ฮะ
น้ำโชคกินบ่ไอ้บ้านไอ้แก้มไอ้อิหยังก็ไอ้เบียร์บ่
เบียร์บาทแก้ม
โอเคโอเค
ต้นกินน้ำโชค
โอเคโอเค
อืม
ไปซื้อน้ำบักเอก
เฮ้ยหกเอก มันสิเข้ามาอยู่บ่ท่านเห็นมันอยู่
โอ้โหน้ำมันเอาเนี่ยน้ำมันบ่ได้ดอกบางนี่นะ
เนี่ย
มันว่ามันสิมามันจอดไปทางอื่นพุ่นก็มีหาลางเทื่อว่าอั่นไปหม้องอื่นนั่น ไปบ่มุมจังสิมันจังกลับมา อืม
เอออีหลีแล้วเนี่ยนอนน้ำมันบ่ได้ดอก อืม โอเคไอ้ เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับอ้าว เข็มนะครับกำลังสิมาครับพี่น้อง
กำลังมาว่า
กำลังมาครับเอาขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับพอกันคลิปใหม่ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับมาหอดมาถึงอย่างปลอดภัยครับสำนักงาน รถแห่ไอ้เข็มครับผมนะครับมองนี้ละพี่น้องไปบ่เคยเห็น นะครับ นะครับคิดฮอดอ้ายอยู่นะครับโดนๆจะได้พอกันเนาะ นะครับไอ้ไส้ไงไอ้หักเลยล่ะครับ นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องพอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ